บริษัทรักษาความปลอดภัย กรุงไทยธุรกิจบริการจำกัด KTBGS เป็นบริษัทในกลุ่มธุรกิจของบมจ.ธนาคารกรุงไทย โดยธนาคารเป็นผู้ถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้การเป็นส่วนหนึ่งของธนาคารกรุงไทย ที่มีประสบการณ์ด้านการสนับสนุนสถาบันการเงิน มีเครือข่ายครอบคลุมทั่วประเทศ บริษัทเริ่มได้ให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยใช้ชื่อว่า บริษัทกรุงไทยธุรกิจบริการจำกัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริษัทได้ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การทำอัตลักษณ์องค์กร Corporate Identity ของบมจ.ธนาคารกรุงไทย โดยการปรับเปลี่ยนอัตลักษณ์และภาพลักษณ์องค์กรให้สอดคล้องและไปในทิศทางเดียวกับธนาคารกรุงไทย จนกระทั่งในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อบริษัทมาเป็นบจก.รักษาความปลอดภัย กรุงไทยธุรกิจบริการ เพื่อให้สอดคล้องตามพระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตลอดเวลาที่ผ่านมา บริษัทเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ในฐานะผู้ให้บริการสนับสนุนธนาคารในด้านต่างๆ ดังนี้ การขนย้ายเงินสด และให้บริการขนส่งทรัพย์สินโดยรถยนต์นิรภัย แก่ธนาคาร และสถาบันการเงินชั้นนำต่างๆ Cash in Transit งานบริหารอาคาร งานบริหารอาคารประเภทสำนักงาน งานบริหารอาคารศูนย์ฝึกอบรม งานบริหารงานคลังเอกสาร งานบริการพิมพ์และส่งเอกสาร Printing and Mailing Pressure Sale งานบริการรักษาความปลอดภัย และงานบริการทำความสะอาด และงานบริการอื่นๆ แก่ธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ การขนย้ายเงินสด และบริการขนส่งทรัพย์สินโดยรถยนต์นิรภัย แก่ธนาคาร และสถาบันการเงินชั้นนำต่างๆ Cash in Transit ซึ่งประกอบด้วย การให้บริการขนส่งทรัพย์สินจากศูนย์จัดการธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ไปศูนย์บริหารและจัดการธนบัตรของธนาคารกรุงไทย เคซิม และกระจายไปยังสาขาของ KTB หน่วยงานราชการ บริษัทเอกชน การให้บริการขนส่งเงินตราต่างประเทศ โดยผ่านทางเครื่องบินหรือรถยนต์ การให้บริการขนส่งตราสารทางการเงินของธนาคาร การให้บริการเติมเงิน และการแก้ไข เอ ที เอ็ม เอ ดี เอ็ม เบื้องต้น บริษัท KTBGS ยังได้ให้บริการขนย้ายทรัพย์สินแก่ธนาคาร และสถาบันการเงินชั้นนำ สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ใช้บริการผ่านบมจ.ธนาคารกรุงไทย อาทิเช่น ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ธนาคารออมสิน บมจ.ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บมจ.ธนาคารเกียรตินาคิน และอื่นๆ สำหรับกลุ่มลูกค้าที่บริษัทให้บริการโดยตรง ได้แก่ธนาคารแห่งประเทศไทย บมจ.ธนาคารกรุงไทย บมจ.ธนาคารทหารไทย กรมธนารักษ์ บมจ.ธนาคาร ยู โอ บี และ บมจ.บัตรกรุงไทย เป็นต้น บริษัท KTBGS ให้บริการงานขนส่งทรัพย์สิน ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ โดยมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานเพื่อสร้างความเชื่อมั่น และความไว้วางใจแก่ลูกค้า อาทิเช่น ระบบกล้อง ซี ซี ที วี แบบออนไลน์ ระบบการสื่อสารด้วยวิทยุสื่อสาร และโทรศัพท์มือถือ ศูนย์สั่งการ Command Center ระบบติดตามรถยนต์ จี พี เอส ระบบ Car Camera ในรถยนต์นิรภัย ระบบ Mobile Device Management Solution เอ็ม ดี เอ็ม เอส ซึ่งเป็นบริษัทแรกที่นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ควบคุมการทำงาน และบริหารจัดการด้าน เอ ที เอ็ม ทั้งระบบ สอง การบริหารอาคารสำนักงาน ซึ่งบริษัท KTBGS ได้ดูแลรับผิดชอบงานด้านต่างๆ ได้แก่ งานบริหารงานกลาง งานทำความสะอาด งานดูแลภูมิทัศน์ งานรับรองและบริการ งานรับส่งเอกสาร งานรักษาความปลอดภัย งานระบบประกอบอาคาร โดยให้บริการบริหารอาคารสำนักงานบมจ.ธนาคารกรุงไทย ได้แก่ อาคารสำนักงานใหญ่นานาเหนือ อาคารสุขุมวิท อาคารสำนักงานถนนศรีอยุธยา อาคารสำนักงานสวนมะลิ อาคารสำนักงานพิบูลสงคราม อาคารสำนักงานปทุมวัน อาคารสำนักงานเพชรบุรีตัดใหม่ อาคารหอศิลป์เยาวราช สาม งานบริหารศูนย์ฝึกอบรม บมจ.ธนาคารกรุงไทย เขาใหญ่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการฝึกอบรม และพัฒนาบุคลากรของบมจ.ธนาคารกรุงไทย ประกอบด้วยห้องพัก ห้องสัมมนา ห้องคอมพิวเตอร์ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ซึ่งบริษัท KTBGS เป็นผู้บริหารจัดการแบบครบวงจร ในรูปแบบการให้บริการและอำนวยความสะดวก เสมือนโรงแรมระดับ สี่ ดาว สี่ งานบริการพิมพ์และส่งเอกสาร Printing and Mailing Pressure Seal บริษัท KTBGS สามารถให้บริการพิมพ์เอกสารแก่ลูกค้า ด้วยเครื่องพิมพ์ระบบ แอล อี ดี Pressure Sealer Mailing Machine กำลังการผลิตสูงสุด สิบห้า ล้านหน้าต่อเดือน ความละเอียดในการพิมพ์สูงสุด หกร้อย ดี พี ไอ พิมพ์ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง Simplex and Duplex ซึ่งช่วยประหยัดกระดาษ และลดต้นทุนการผลิตให้แก่บมจ.ธนาคารกรุงไทย บริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงิน และสถาบันการเงินชั้นนำ นอกจากนี้ บริษัทยังให้บริการคำปรึกษาในการบริหารงานเอกสาร การออกแบบ และพัฒนาโปรแกรมเพื่อใช้ในการพิมพ์ จัดรูปแบบเอกสารให้เป็นไฟล์พร้อมพิมพ์ จัดพิมพ์งาน และบริหารจัดการเอกสารอย่างมีประสิทธิภาพ พับบรรจุซอง และพับปิดผนึกอัตโนมัติ รวมไปถึงการจัดส่งถึงมือไปรษณีย์ และครอบคลุมไปถึงการบริหารจดหมายตีคืน Return Mail Management ห้า งานบริการรักษาความปลอดภัย งานบริการทำความสะอาด งานบริการขับรถ และบริการด้านอื่น ๆ ซึ่งประกอบด้วย งานทำความสะอาด งานรักษาความปลอดภัย งานบริการขับรถ โดยให้การบริการขับรถสำหรับรถประจำตำแหน่งผู้บริหาร รถยนต์ส่วนกลาง งานรับส่งเอกสาร งานรับส่งเช็ค และตราสารทางการเงิน ซึ่งทางบริษัทยังได้เปิด KTBGS Operation Center ในพื้นที่ต่างๆ ตามภูมิภาค อาทิเช่น ขอนแก่น พิษณุโลก และสุราษฎร์ธานี โดยถือว่าเป็นการบริหารงานอย่างครบวงจร นอกจากนี้ยังมีงานอื่นๆ ที่ทางบริษัท KTBGS ได้ให้บริการอาทิเช่น การบริหารคลังเอกสาร และงานบริหารคลังพัสดุและโลจิสติกส์ให้กับหน่วยงานของบมจ.ธนาคารกรุงไทย งานทำความสะอาดเครื่องและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่อง เอ ที เอ็ม เอ ดี เอ็ม และเครื่องอัปเดตพาสบุ๊ก งานบริหารศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ Contact Center งานบริการติดตามและเร่งรัดหนี้ Loan Collection บริษัท KTBGS ยังการันตีคุณภาพด้วยรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ของความสำเร็จขององค์กร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาด้วย หนึ่ง รางวัลครองแชมป์ สถานประกอบกิจการดีเด่น ในด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน สำหรับองค์กรขนาดใหญ่ ที่มีสหภาพแรงงาน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน ซึ่งได้จัดประกวดในรูปแบบของคณะกรรมการไตรภาคี ประกอบด้วย ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สอง รางวัล ไอ ซี ที Excellence Award สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง จาก ที เอ็ม เอ Thailand Management Association ในการนำระบบ ไอ ที เอ็ม ดี เอ็ม และระบบ Mobile Device Management Solution เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และบริการด้านเติมเงิน และแก้ไขตู้ เอ ที เอ็ม นอกเหนือจากรางวัลที่ได้รับในเวทีระดับประเทศแล้วนั้น บริษัท KTBGS ยังได้คว้ารางวัลชนะเลิศ โครงการ เค ที บี First Firm Corporate Governance Award ในโครงการ เค ที บี First Firm Corporate Governance Award ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทรางวัล Gold Class ซึ่งถือเป็นรางวัลน่าภาคภูมิใจของบริษัทในกลุ่มธนาคารกรุงไทย ที่ธนาคารถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้บริษัท KTBGS ได้รับรางวัลชนะเลิศ สาม ปีติดต่อกัน ถึงแม้ว่าบริษัทจะมีความชำนาญในการบริการหลากหลายประเภท และมีความภาคภูมิใจในความสำเร็จที่ผ่านมา แต่บริษัทมิได้หยุดนิ่งในการพัฒนาระบบการบริการงานด้านต่างๆ แก่ธนาคารและสถาบันการเงิน และยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการทำงานอย่างต่อเนื่อง ด้วยความใส่ใจและการบริหารงานอย่างจริงจัง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าจะได้รับการบริการที่ดีที่สุดจากเรา บริษัท KTBGS ได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา สอง ทศวรรษที่ผ่านมา บริษัทไม่เพียงมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำธุรกิจบริการเพื่อสนับสนุนธุรกิจของสถาบันการเงินเพียงเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นในเรื่องการเป็นธรรมาภิบาล Good Governance เพราะเรามองว่าการสร้างให้พนักงานมีความตระหนักและรับรู้ร่วมกันในความเป็นธรรมาภิบาล และสร้างองค์กรเติบโตได้อย่างยั่งยืน ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นไปตามการบริหารงานภายใต้นโยบาย